คุณเคยรู้สึกไหมว่า แค่ล้มครั้งเดียว โลกทั้งโลกเหมือนจะปิดประตูใส่หน้า แต่สำหรับ Elon Musk ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาก้าวต่อไปได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาล้มเหลว จรวดระเบิดต่อหน้าคนทั้งโลก บริษัทเกือบล้มละลาย แต่เขาไม่เคยหยุด เพราะเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่พังลง มันคือบทเรียนที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมมัสก์ถึงมองความผิดพลาดเป็นโอกาส และเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mindset มั่งคั่ง พื้นที่ที่จะพาคุณไปเรียนรู้วิธีคิดของคนดังระดับโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและพลังใจ ให้เราเดินไปสู่ความสำเร็จในแบบของตัวเองค่ะ ล้มแล้วลุก ทำไมมัสก์ถึงมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่หายนะ เวลาคนเราล้มเหลว สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในใจคือความกลัว ความอับอาย และความรู้สึกว่าทุกอย่างพังทลาย แต่สำหรับ Elon Musk เขากลับมองความล้มเหลวเป็นเหมือนขั้นตอนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นบันไดที่ต้องก้าวผ่าน เพื่อไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าสิ่งต่างๆ ไม่ล้มเหลวบ้าง แปลว่าคุณไม่ได้ลองสิ่งที่ท้าทายมากพอ คำพูดนี้สะท้อนชัดเจนว่า ความผิดพลาดสำหรับเขาไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเครื่องยืนยันว่า เขากำลังเดินไปในเส้นทางที่ยากจริง ๆ และนั่นแหละ คือพื้นที่ที่นวัตกรรมจะเกิดขึ้น ในเชิงประจักษ์ ความล้มเหลวทำหน้าที่เหมือนครูที่เข้มงวดที่สุด มันไม่ใช่เพียงการบอกว่าคุณผิด แต่มันบอกด้วยว่าคุณพลาดตรงไหน และคุณจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง มัสก์ใช้วิธีนี้กับทุกโครงการของเขา ตั้งแต่ SpaceX ที่จรวดระเบิดต่อหน้าต่อตาโลกนับครั้งไม่ถ้วน Tesla ที่เกือบล้มละลายเพราะการผลิตไม่ทัน หรือแม้แต่ Neuralink และ The Boring Company ที่ยังถูกตั้งคำถามมากมาย แต่สิ่งที่เขาทำทุกครั้งคือเก็บข้อมูลจากความล้มเหลว วิเคราะห์หาสาเหตุ และเริ่มใหม่ด้วยเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองนึกภาพสมมุติ คุณเปิดร้านอาหารเล็กๆ แล้วเจอปัญหาว่าไม่มีลูกค้าเลย คุณอาจมองว่าทุกอย่างล้มเหลวควรเลิกทำ แต่ถ้ามองแบบมัสก์คุณจะไม่หยุดตรงนั้น คุณจะถามว่าทำไมลูกค้าไม่เข้ามา อาหารไม่อร่อยหรือเปล่า ทำเลไม่ดี หรือการตลาดยังไม่ถึง ถ้าคุณปรับปรุงตามสิ่งที่เรียนรู้จากความล้มเหลว ร้านคุณอาจกลับมาดีกว่าเดิม และวันหนึ่งกลายเป็นร้านที่คนต่อคิวก็ได้ ความล้มเหลวในวันนี้อาจเป็นต้นทุนแห่งความสำเร็จในวันหน้า เรื่องจริงที่ชัดที่สุดคือ SpaceX ในช่วงแรกเขาลงทุนไปเกือบหมดตัวกับการทดลองปล่อยจรวด Falcon วันที่ล้มเหลวถึง สาม ครั้งติดต่อกัน ทุกคนบอกว่านี่คือหายนะ และเป็นสัญญาณว่าควรหยุด แต่มัสก์กลับไม่ยอมแพ้ เขายอมทุ่มเงินก้อนสุดท้ายเพื่อการปล่อยครั้งที่ สี่ และครั้งนั้นคือความสำเร็จที่เปลี่ยนทุกอย่างทำให้นาซาหันมามอบสัญญามูลค่ามหาศาล และพา SpaceX กลายเป็นบริษัทอวกาศเอกชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก สิ่งนี้ทำให้เห็นว่ามัสก์ไม่ได้มองความผิดพลาดเป็นการปิดประตู แต่เป็นการเปิดหน้าต่างให้เห็นว่ายังมีทางอื่นที่ต้องลอง ความล้มเหลวกลายเป็นเครื่องมือทดสอบว่าเส้นทางไหนไม่ work เพื่อให้เขาไปโฟกัสเส้นทางที่ work จริง ๆ ดังนั้น บทเรียนที่เราได้จากมัสก์ก็คือ ถ้าเราล้ม ให้ลุกขึ้น พร้อมกับคำถามใหม่ อย่ามองว่าความล้มเหลวคือหายนะ แต่มองว่ามันคือสัญญาณว่าคุณกำลังพยายามทำสิ่งที่ใหญ่พอ และถ้าคุณเรียนรู้จากมันได้ ทุกการล้มจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ ล้มแล้วลุก SpaceX เกือบล้มละลาย จากการยิงจรวดล้มเหลว สาม ครั้ง สู่ความสำเร็จครั้งที่ สี่ ในโลกธุรกิจและนวัตกรรม มีเรื่องราวไม่กี่เรื่องที่จะทรงพลังเท่า SpaceX ของ Elon Musk เพราะมันสะท้อนชัดเจนว่า ความล้มเหลวไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่มันคือด่านทดสอบที่ถามเราว่า คุณจะหยุดตรงนี้ หรือคุณจะลุกขึ้นสู้ต่อไป SpaceX เริ่มจากความฝันที่หลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มัสอยากทำให้มนุษย์สามารถไปดาวอังคารได้ และเขารู้ว่าก้าวแรกคือการทำให้จรวดถูกส่งขึ้นไป แล้วกลับมาใช้ซ้ำได้ แต่เส้นทางไม่ได้ง่ายเลย เพราะในช่วงแรก จรวด Falcon วันที่ SpaceX พัฒนา ถูกปล่อยขึ้นสู่ฟ้า แล้วก็ล้มเหลวต่อสายตาคนทั้งโลก ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่ล้มเหลวถึง สาม ครั้งติดกัน ทุกครั้งที่จรวดระเบิด เงินนับร้อยล้านดอลลาร์หายไปต่อหน้าต่อตา และเสียงวิจารณ์จากโลกภายนอกก็ดังขึ้นว่า นี่คือความฝันเพ้อเจ้อที่กำลังเผาเงินทิ้ง หลายบริษัทคงปิดกิจการไปแล้ว หลายคนคงถอดใจแล้ว แต่มัสเลือกที่จะไม่หยุด เขารวบรวมทีมงานใหม่ ศึกษาข้อผิดพลาดจากการล้มเหลวทั้ง สาม ครั้ง และทุ่มเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในมือไปกับการปล่อยครั้งที่ สี่ ถ้าครั้งนั้นล้มเหลวอีก ทุกอย่างจบแน่นอน SpaceX จะล้มละลายทันที แต่เขาก็ยังยอมเสี่ยง เพราะเขาเชื่อว่าความฝันนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหยุดเพราะความล้มเหลวเพียงไม่กี่ครั้ง แล้วครั้งที่ สี่ ก็สร้างประวัติศาสตร์ จรวด Falcon วันถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรสำเร็จ กลายเป็นครั้งแรกที่บริษัทเอกชน สามารถส่งยานขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จโดยไม่พึ่งรัฐบาล มันไม่ใช่แค่การเอาชนะความล้มเหลว แต่เป็นการพลิกชะตาของบริษัททั้งบริษัท เพราะหลังจากนั้นไม่นาน นาซาก็มอบสัญญามูลค่าพันล้านดอลลาร์ให้กับ SpaceX และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่เรารู้จักกันในวันนี้ ถ้ามองในเชิงประจักษ์ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า ความล้มเหลวซ้ำๆ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งพอ แต่มันคือข้อมูลที่บอกว่าอะไรที่ยังไม่ถูกต้อง และเราต้องปรับปรุงตรงไหน มันคือบทเรียนที่ไม่มีห้องเรียนไหนสอนให้ได้จริง ความล้มเหลว สาม ครั้งของ SpaceX คือรากฐานที่สร้างความสำเร็จครั้งที่ สี่ เพราะถ้าไม่มีการล้มเหลวเหล่านั้น พวกเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าต้องแก้ไขอะไรบ้าง ลองนึกภาพสมมุติ คุณลงทุนทำธุรกิจใหม่ เปิดร้านอาหารฟิวชั่นที่คิดว่าน่าจะปัง แต่เปิดมา สาม เดือนกลับขาดทุนยับ ลูกค้าไม่เข้า หลายคนรอบตัวบอกให้เลิก บางคนหัวเราะว่าคุณคงบ้า แต่ถ้าคุณเลือกที่จะมองแบบมัสก์ คุณจะไม่ทิ้งความฝัน คุณจะเก็บทุกความผิดพลาดมาปรับ เช่น รสชาติยังไม่ถูก ตลาดยังไม่เข้าใจ หรือการสื่อสารยังไม่ชัด แล้วลองใหม่อีกครั้งด้วยสิ่งที่เรียนรู้มา สุดท้ายความพยายามครั้งที่ สี่ อาจกลายเป็นจุดที่ร้านคุณโด่งดังขึ้นมาก็ได้ บทเรียนจาก SpaceX ชี้ชัดว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการไม่ล้ม แต่เกิดจากการไม่หยุดหลังล้ม ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอความล้มเหลว อย่าเพิ่งมองว่ามันคือจุดจบ ให้มองว่ามันคือขั้นตอนหนึ่งของการเดินทาง และถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ครั้งที่ สี่ ของคุณอาจอยู่ไม่ไกล เทสลาเกือบปิดบริษัท ความเชื่อที่ใหญ่กว่าความกลัว หลายคนเห็นเทสลาวันนี้ในฐานะบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่า วันหนึ่งเทสลาเคยอยู่ใกล้จุดจบมากๆ จนเกือบต้องปิดบริษัทไปตลอดกาล ความแตกต่างที่ทำให้เทสลารอดมาได้ ไม่ใช่โชคช่วย แต่คือความเชื่อที่ใหญ่กว่าความกลัวของ elon musk ในช่วงแรกเทสลาเจออุปสรรคแทบทุกด้าน ต้นทุนการผลิตสูงเกินไป รถยังมีปัญหาด้านคุณภาพ การส่งมอบล้าช้าและนักลงทุนไม่เชื่อว่ารถไฟฟ้าจะกลายเป็นอนาคต หลายคนหัวเราะใส่ไอเดียนี้ เพราะในเวลานั้น โลกยังเชื่อในเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมๆ เทสลาขาดทุนต่อเนื่องจนถึงขั้นที่เกือบล้มละลาย เงินสดในบัญชีเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์พอให้บริษัทอยู่รอด สำหรับผู้ประกอบการทั่วไป ความกลัวตรงนั้นคงทำให้ถอยกลับไป เลิกฝัน และยอมรับว่ามันไปต่อไม่ได้ แต่มัสกลับเลือกสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาเอาเงินเกือบทั้งหมดจากการขาย PayPal ที่ควรจะทำให้เขาใช้ชีวิตสบายไปทั้งชีวิต มาลงทุนเพิ่มในเทสลาทั้งที่รู้ว่ามันเสี่ยงมหาศาล และในวันที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เขาถึงขั้นต้องขอยืมเงินเพื่อนมาใช้จ่ายส่วนตัว เพราะเงินเกือบทั้งหมดทุ่มลงไปในบริษัทแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจได้แบบนั้น ก็เพราะเขามีความเชื่อ ใหญ่พอ เขาเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าคืออนาคต และถ้าไม่ทำให้มันเกิดขึ้น โลกจะเดินไปในทิศทางที่เต็มไปด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อม ความเชื่อนั้นยิ่งใหญ่กว่าความกลัวที่จะล้มเหลว หรือถูกล้อเลียน และมันก็เป็นพลังที่ทำให้เขาผ่าช่วงเวลามืดมนที่สุดของเทสลาไปได้ ในเชิงประจักษ์ เรื่องนี้สอนเราว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนมี แต่สิ่งที่จะพาเราไปต่อได้คือการมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่า มันคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจนความกลัวดูเล็กลงไปเอง เพราะถ้าเป้าหมายเรามัวมัวเลือนเลือนๆเราจะยอมแพ้ต่อความกลัวได้ง่าย แต่ถ้าเป้าหมายใหญ่พอ เราจะมีแรงเดินต่อ แม้จะเจอวิกฤต ลองนึกภาพสมมุติคุณอยากเปิดธุรกิจขายเสื้อผ้าแนวรักโลก แต่คนรอบตัวบอกว่า ไม่มีใครสนใจหรอก เงินเก็บคุณก็ไม่มาก ความกลัวบอกให้คุณหยุด แต่ถ้าคุณมีความเชื่อกล้าว่าผู้คนต้องการสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมันจะสร้างคุณค่าได้จริง คุณก็จะหาวิธีเดินต่อ ไม่ว่าจะลดต้นทุน ปรับแผน หรือเริ่มเล็กๆก็ตาม ความเชื่อที่ใหญ่กว่าความกลัวจะเป็นพลังให้คุณไม่ถอย เรื่องจริงของเทสลาคือ หลังจากผ่านช่วงนั้นไปได้บริษัทก็เริ่มมีนักลงทุนเชื่อมั่นมากขึ้น รถโมเดล S และโมเดล สาม กลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลก และวันนี้เทสลาไม่ได้แค่รอด แต่เป็นผู้นำในตลาดที่คนเคยบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า ความเชื่อไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันคือแรงผลักที่ทำให้คุณยืนหยัดในวันที่ทุกอย่างกำลังพัง ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอวิกฤต อย่าเพิ่งให้ความกลัวเป็นตัวกำหนดเส้นทาง ลองถามตัวเองว่าคุณเชื่อในสิ่งที่ทำมากพอหรือยัง และถ้าเชื่อจริง ๆ ความเชื่อของคุณจะใหญ่พอที่จะพาคุณผ่านมันไปได้เหมือนที่มัสทำกับเทสลาหรือเปล่า กล้าลงมือ แม้ถูกหัวเราะ ทำไมความฝันยิ่งใหญ่ต้องแลกมากับคำดูถูก ทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากเสียงหัวเราะและคำดูถูก คุณลองสังเกตดูสิ เวลาคุณบอกคนรอบตัวว่าคุณจะทำอะไรที่แตกต่างหรือนอกกรอบ มักจะมีเสียงตอบกลับว่า มันเป็นไปไม่ได้ หรือบ้าไปแล้ว นั่นเพราะความฝันที่ใหญ่กว่าปกติ มักเกินขอบเขตความเข้าใจของคนทั่วไป และมันทำให้หลายคนเลือกหัวเราะใส่ มากกว่าจะเชื่อว่าเราทำได้จริง Elon musk คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดที่สุด ตั้งแต่ตอนที่เขาพูดถึงการสร้างรถยนต์ไฟฟ้า หลายคนบอกว่าไม่มีทางที่มันจะแข่งกับรถเครื่องยนต์สันดาปได้ พอเขาบอกว่าจะสร้างจรวดไปดาวอังคาร คนก็ต่างหัวเราะว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน และตอนที่พูดถึงการขุดอุโมงค์เพื่อลดปัญหาการจราจรในเมือง ก็โดนบอกว่าเป็นแค่ของเล่นคนรวย แต่มัสก์เลือกที่จะไม่ปล่อยให้เสียงหัวเราะเหล่านั้นหยุดเขา เขาใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เป็นแรงผลัก ให้เขาพิสูจน์ว่าสิ่งที่ถูกมองว่าเพ้อฝันสามารถกลายเป็นความจริงได้ ในเชิงประจักษ์ การถูกหัวเราะเยาะ คือสัญญาณหนึ่งว่าคุณกำลังคิดอะไรที่ใหญ่กว่าคนอื่น เพราะถ้าทุกคนเข้าใจและเห็นด้วยตั้งแต่แรก นั่นอาจหมายความว่าคุณไม่ได้คิดอะไรที่ใหม่หรือแปลกพอ ความฝันที่ยิ่งใหญ่มักเป็นสิ่งที่เกินขอบเขตของสามัญสำนึกในตอนนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเพ้อฝันก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตคน เช่นเดียวกับที่ iPhone หรือ Tesla เคยถูกหัวเราะในตอนแรก ก่อนจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก ลองนึกภาพสมมุติ คุณบอกเพื่อนๆว่า คุณอยากทำธุรกิจขายน้ำดื่มที่ไม่มีขวดพลาสติก แต่ใช้บรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้แทน คนรอบตัวอาจหัวเราะว่า ใครจะซื้อมันคงแพงเกินไป แต่ถ้าคุณลงมือทำจริง ปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนตลาดเริ่มเห็นคุณค่า คุณอาจไม่เพียงแค่ขายได้ แต่ยังเป็นผู้นำในการเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นด้วย ความฝันนั้นอาจเริ่มต้นจากเสียงหัวเราะ แต่จบลงด้วยการยืนปรบมือ เรื่องจริงที่ยืนยันเรื่องนี้มีมากมายไม่ใช่แค่มัส แต่ยังรวมถึงพี่น้องตระกูลไรท์ที่เคยถูกหัวเราะเยาะเมื่อพูดว่ามนุษย์จะบินได้ ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อ แต่พวกเขาก็ยังคงทดลอง จนเครื่องบินลำแรกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าการถูกหัวเราะเยาะไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินไปในเส้นทางที่ไม่ธรรมดา และถ้าคุณกล้าลงมือ แม้จะมีเสียงหัวเราะตามหลัง สักวันหนึ่ง เสียงหัวเราะนั้นจะกลายเป็นเสียงชื่นชม เพราะความฝันยิ่งใหญ่ไม่เคยถูกสร้างด้วยการตามกรอบ แต่ถูกสร้างด้วยความกล้าที่จะก้าวไปเกินกรอบ แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อเลยก็ตาม เรียนรู้จากทุกความพัง ทำไม Elon musk ถึงบอกว่าทุกความล้มเหลวมีคุณค่า เวลาที่เราเจอความล้มเหลว หลายคนมักมองมันเป็นเหมือนรอยด่าง เป็นตราบาปที่อยากลบออกจากชีวิต แต่สำหรับ Elon musk เขากลับมองความพังทลายเหล่านั้น เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เพราะมันคือข้อมูลจริงที่บอกชัด ว่าอะไรใช้ได้ อะไรใช้ไม่ได้ และต้องแก้ตรงไหนเพื่อให้ดีขึ้นกว่าเดิม เขาเคยบอกว่า ความล้มเหลวคือทางเลือก ถ้าคุณไม่ล้มเหลวเลย แสดงว่าคุณยังไม่ได้ทรองสิ่งที่ใหม่พอ ในเชิงปริบท การล้มเหลวมันไม่ได้เป็นเพียงจุดจบ แต่มันเป็นบทเรียนที่เราไม่สามารถซื้อหาที่ไหนได้ สมมุติคุณอ่านหนังสือร้อยเล่มเกี่ยวกับการขับรถ คุณจะมีความรู้เต็มหัว แต่ถ้าไม่เคยลองขับจริง คุณจะไม่รู้เลยว่าความรู้สึกตอนรถไถลมันเป็นยังไง หรือจะควบคุมพวงมาลัยอย่างไรเมื่อเจอถนนเปียก ความล้มเหลวในการลงมือทำจริงนี่แหละ ที่สอนเราได้ลึกกว่าทฤษฎีทั้งหมด มัสก์ใช้ปรัชญานี้กับทุกโครงการ โดยเฉพาะ SpaceX ที่ทุกครั้งที่จรวดระเบิด มันไม่ใช่จบ แต่มันคือการเรียนรู้ ทีมวิศวกรเก็บข้อมูลจากซากที่เหลือมาวิเคราะห์อย่างละเอียด และปรับปรุงจรวดให้ดีขึ้นเสมอ ความพังครั้งหนึ่งคือคู่มือเล่มใหม่ที่ไม่มีใครในโลกมีมาก่อน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแข็งแรงพอที่จะสร้าง Falcon ไนน์ที่กลับมาลงจอดได้สำเร็จ ลองนึกภาพสมมุติ คุณเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ อย่างการขายของออนไลน์ แล้วระบบล้มบ่อย สต็อกหายบ้าง ลูกค้าด่าบ้าง คุณอาจมองว่านี่คือความพังที่น่าอับอาย แต่ถ้าคุณเก็บมันมาเป็นบทเรียน คุณจะได้รู้ว่าระบบไหนที่ไม่ work วิธีการจัดการสต็อกแบบไหนที่ควรปรับ และการสื่อสารกับลูกค้าควรเป็นยังไง ทุกความพังกลายเป็นเหมือนคอร์สเรียนราคาแพงที่สอนด้วยชีวิตจริง และคุณก็จะเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น จนสร้างธุรกิจที่มั่นคงกว่าเดิมได้ ตัวอย่างจริงที่ชัดมากก็คือเทสลาที่ครั้งหนึ่งเกือบปิดบริษัท เพราะผลิตรถไม่ได้ตามที่สัญญาไว้ ความล้มเหลวนั้นเกือบเคี่ยฝัน แต่มัสก์กับทีมเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน แทนที่จะถอยออกมา พวกเขาปรับสบนการผลิตใหม่ทั้งหมด และจากวันที่ถูกเยาะเย้ย เทสลาก็กลายเป็นผู้นำในวงการรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน สิ่งที่เรื่องนี้บอกเราก็คือ ความพังไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังพยายาม และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ท้าทายพอที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณยอมเปิดใจเรียนรู้จากมัน ทุกครั้งที่ล้มจะกลายเป็นบันไดที่พาคุณขึ้นสูงกว่าเดิมเสมอ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับความพัง ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ แทนที่จะถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับฉัน ลองถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง เพราะเชื่อเถอะว่าทุกความล้มเหลวมีคุณค่าเสมอ ถ้าเราเลือกที่จะหยิบมันขึ้นมาใช้ ความกล้าที่จะเสี่ยง ถ้าไม่ล้มเหลวก็ไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า เราทุกคนต่างอยากประสบความสำเร็จ แต่ความจริงที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงก็คือ เส้นทางสู่ความสำเร็จเต็มไปด้วยความเสี่ยง และใช่ เต็มไปด้วยโอกาสที่จะล้มเหลวด้วย แต่ถ้าคุณไม่เคยกล้าเสี่ยง ไม่เคยลองทำอะไรที่อาจล้มเหลวได้เลย คุณก็ไม่มีวันได้เจอสิ่งใหม่ ไม่มีวันก้าวข้ามขอบเขตเดิมๆของตัวเอง Elon musk คือคนที่สะท้อนสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ทุกโปรเจกต์ของเขาเริ่มต้นจากการเสี่ยงในสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเทสลาที่เดิมพันกับรถยนต์ไฟฟ้าในวันที่โลกยังหัวเราะใส่ หรือ SpaceX ที่เอาเงินเก็บทั้งหมดไปลองสร้างจรวดใช้ซ้ำในวันที่ผู้เชี่ยวชาญวงการอวกาศบอกว่าเป็นไปไม่ได้ การเสี่ยงนั้นนำมาซึ่งการล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็เป็นการล้มเหลวที่สอนบทเรียนสำคัญ จนพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในเชิงประจักษ์ ความเสี่ยงคือการเปิดประตูสู่ความไม่แน่นอน ซึ่งก็หมายถึงโอกาสใหม่ๆ เช่นกัน การไม่เสี่ยงเลยเหมือนการยืนอยู่ที่เดิมอย่างปลอดภัย แต่คุณจะไม่ได้ขยับไปไหน การกล้าเสี่ยงคือการยอมรับว่า อาจพลาด อาจเจ็บ แต่ก็มีโอกาสได้เจอสิ่งที่ใหญ่กว่าทุกอย่างที่เคยมี ถ้าเรามองดีๆ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนที่มาสอนเราให้แข็งแรงขึ้น ลองนึกภาพสมมุติ คุณอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง แต่ก็กลัวว่าเงินเก็บจะหาย กลัวว่าจะไม่มีใครซื้อ และคุณก็เลือกที่จะไม่เริ่มเลย สุดท้ายคุณก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณลองเสี่ยง เริ่มเล็กๆ อาจเป็นการขายออนไลน์จากห้องนอน แม้จะล้มเหลวครั้งแรก แต่คุณได้เรียนรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร คุณปรับปรุงครั้งที่ สอง และ สาม จนวันหนึ่งธุรกิจเล็กๆ นั้น กลายเป็นอาชีพหลักของคุณ นี่คือผลลัพธ์ของการกล้าเสี่ยง เรื่องจริงที่ยืนยันสิ่งนี้ก็คือ การทดสอบ Falcon วันของ SpaceX ที่ล้มเหลวถึง สาม ครั้งติด หลายคนบอกให้มัสก์หยุด เพราะมันคือการเสียเงินมหาศาล แต่เขายังเสี่ยงครั้งที่ สี่ และครั้งนั้นคือความสำเร็จที่พลิกทุกอย่าง หากเขาไม่เสี่ยง เขาจะไม่มีทางรู้ว่าความสำเร็จนั้นอยู่แค่เอื้อม สิ่งที่บทเรียนนี้บอกเราก็คือ ถ้าเราหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เราก็กำลังหลีกเลี่ยงความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ไม่มีใครก้าวไปข้างหน้า โดยไม่กล้าเสี่ยง และไม่มีตำนานไหน ถูกสร้างขึ้นจากความปลอดภัยที่มากเกินไป ดังนั้น ถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ ลองถามตัวเองว่า คุณอยากอยู่ที่เดิมอย่างปลอดภัย หรือคุณอยากกล้าเสี่ยง แม้จะล้มเพื่อเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ นี่แหละคือบทเรียนจาก Elon musk ที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ทางตัน แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ผลักเราไปไกลกว่าเดิม ทุกครั้งที่พังลง มันคือการสะสมพลัง เพื่อสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยมีความล้มเหลวที่เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตไหม มาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์นะครับ เพื่อเรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ถ้าคลิปนี้มีคุณค่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mindset มั่งคั่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแรงบันดาลใจ และวิธีคิดของคนดังระดับโลก ที่เรานำมาถอดเป็นบทเรียนให้คุณในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีกำลังใจ และพร้อมจะใช้ทุกความล้มเหลว เป็นเชื้อเพลิงเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเองนะคะ สวัสดีค่ะ
ความกล้าที่จะเสี่ยง ถ้าไม่ล้มเหลว ก็ไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า เราทุกคนต่างอยากประสบความสำเร็จ แต่ความจริงที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงก็คือ เส้นทางสู่ความสำเร็จเต็มไปด้วยความเสี่ยง และใช่ เต็มไปด้วยโอกาสที่จะล้มเหลวด้วย แต่ถ้าคุณไม่เคยกล้าเสี่ยง ไม่เคยลองทำอะไรที่อาจล้มเหลวได้เลย คุณก็ไม่มีวันได้เจอสิ่งใหม่ ไม่มีวันก้าวข้ามขอบเขตเดิมๆของตัวเอง Elon musk คือคนที่สะท้อนสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ทุกโปรเจกต์ของเขาเริ่มต้นจากการเสี่ยง ในสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเทสลาที่เดิมพันกับรถยนต์ไฟฟ้า ในวันที่โลกยังหัวเราะใส่ หรือ SpaceX ที่เอาเงินเกือบทั้งหมด ไปลองสร้างจรวดใช้ซ้ำในวันที่ผู้เชี่ยวชาญวงการอวกาศบอกว่าเป็นไปไม่ได้ การเสี่ยงนั้นนำมาซึ่งการล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็เป็นการล้มเหลวที่สอนบทเรียนสำคัญ จนพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในเชิงประจักษ์ ความเสี่ยงคือการเปิดประตูสู่ความไม่แน่นอน ซึ่งก็หมายถึงโอกาสใหม่ๆ เช่นกัน การไม่เสี่ยงเลยเหมือนการยืนอยู่ที่เดิมอย่างปลอดภัย แต่คุณจะไม่ได้ขยับไปไหน การกล้าเสี่ยงคือการยอมรับว่าอาจพลาด อาจเจ็บ แต่ก็มีโอกาสได้เจอสิ่งที่ใหญ่กว่าทุกอย่างที่เคยมี ถ้าเรามองดีๆ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนที่มาสอนให้เราแข็งแรงขึ้น ลองนึกภาพสมมุติคุณอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง แต่ก็กลัวว่าเงินเก็บจะหาย กลัวว่าจะไม่มีใครซื้อ แล้วคุณก็เลือกที่จะไม่เริ่มเลย สุดท้ายคุณก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณลองเสี่ยง เริ่มเล็กๆ อาจเป็นการขายออนไลน์จากห้องนอน แม้จะล้มเหลวครั้งแรก แต่คุณได้เรียนรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร คุณปรับปรุงครั้งที่ สอง และ สาม จนวันหนึ่งธุรกิจเล็กๆ นั้นกลายเป็นอาชีพหลักของคุณ นี่คือผลลัพธ์ของการกล้าเสี่ยง เรื่องจริงที่ยืนยันสิ่งนี้ก็คือการทดสอบ Falcon วันของ SpaceX ที่ล้มเหลวถึง สาม ครั้งติด หลายคนบอกให้มัสหยุดเพราะมันคือการเสียเงินมหาศาล แต่เขายังเสี่ยงครั้งที่ สี่ และครั้งนั้นคือความสำเร็จที่พลิกทุกอย่าง หากเขาไม่เสี่ยง เขาจะไม่มีทางรู้ว่าความสำเร็จนั้นอยู่แค่เอื้อม สิ่งที่บทเรียนนี้บอกเราก็คือ ถ้าเราหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เรากำลังหลีกเลี่ยงความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ไม่มีใครก้าวไปข้างหน้าโดยไม่กล้าเสี่ยง และไม่มีตำนานไหนถูกสร้างขึ้นจากความปลอดภัยที่มากเกินไป ดังนั้นถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ ลองถามตัวเองว่า คุณอยากอยู่ที่เดิมอย่างปลอดภัย หรือคุณอยากกล้าเสี่ยงแม้จะล้ม เพื่อเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ นี่แหละค่ะ คือบทเรียนจาก Elon Musk ที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ทางตัน แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ผลักเราไปไกลกว่าเดิม ทุกครั้งที่พังลง มันคือการสะสมพลังเพื่อสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยมีความล้มเหลวที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตไหมคะ มาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์นะคะ เผื่อเรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ถ้าคลิปนี้มีคุณค่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mindset มั่งคั่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแรงบันดาลใจ และวิธีคิดของคนดังระดับโลกที่เรานำมาถอดเป็นบทเรียนให้คุณในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีกำลังใจ และพร้อมจะใช้ทุกความล้มเหลวเป็นเชื้อเพลิงเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเองนะคะ สวัสดีค่ะ